สวัสดีค่ะ นกโตโยต้าชัวร์อ่อนนุชนะคะ วันนี้จะขอนำเสนอตัว REVO นะคะ ตัว High สองจุดสี่ เกียร์ธรรมดานะคะ ปี สองพันยี่สิบ เดี๋ยวมาชมรถกันนะคะ ความสวยของรถคันนี้นะคะ รอบคันนะคะ ไฟหน้ารุ่นนี้จะเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ ส่วนแล้วก็จะมีตัว ตัวไฟตัดหมอกเล็กๆตรงนี้นะคะ แล้วก็โฉมนี้ก็จะเป็นตั้งแต่โฉมปี สิบแปด จะเป็นตัว กระจังหน้าสี โครเมียมนะคะ เป็นตะแกรงสีดำนะคะ ซึ่งตัดกับตัวสีของตัวรถ นะคะ ก็จะมีทั้งสองด้านไฟตัดหมอก จะเป็นยางมิชลินนะคะ เป็นล้อแม็กตัดกับตัวสีตัวรถก็คือเป็นสองสีดำกับโครเมียมนะคะ เป็นขอบ สิบแปด คันนี้นะคะ พร้อมใช้งาน ส่วนกระจกมองข้างจะเป็นการตัดสีระหว่างตัวโครเมียมกับสีดำตรงนี้นะคะ เพิ่งตัดกับตัวตัวสีรถ ซึ่งจะดู ดูภูมิฐานอีกแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาชมภายในกันนะคะ ตัวนี้เป็นกุญแจ smart key นะคะ แล้วก็เป็นแบบกดปุ่ม ถ้าเกิดในกรณีที่ลูกค้ากุญแจยังอยู่ในกระเป๋าอยู่ สามารถกดตรงนี้ได้นะคะ สามารถเปิดประตูได้ตรงนี้นะคะ แล้วมาชมภายในกันนะคะ ภายในนะคะจะเป็น push start ตรงนี้นะคะ กด คันนี้ก็จะมีการปรับปรับเบาะ ใช้ตัวปรับไฟฟ้านะคะ สามารถปรับได้เลื่อนได้นะคะ เข้าออกนะคะ และตัวกระจกมองข้างก็จะเป็นแบบปรับตรง control ของของตัวข้างรถของคนขับนะคะ ปรับตรงด้านซ้ายขวาแล้วก็สามารถพับกระจกได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ลองสตาร์ทรถให้ดูนะคะ จะมาดูเลขกิโลกันนะคะ นะคะ ดูเลขกิโลนะ สามหมื่นห้า พันเก้าร้อยสิบเจ็ด กิโลนะคะ รถคันนี้นะคะ มีระบบเครื่องเสียงที่แบบใช้แบบสัมผัสนะคะ ได้ แล้วก็ในเรื่องของการปรับแอร์นะคะ ก็จะเป็น รูปลักษณ์แบบนี้นะคะ สวยงาม อืม เกียร์นี่คือจะเป็นเกียร์ธรรมดา นะคะ แล้วก็มีระบบ Eco Mode ก็คือว่าระบบประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรง อะไร สามารถจะ control จาก พวงมาลัยได้นะคะ ในระบบของเครื่องเสียง หรือว่าพวกบลูทูธนะคะ ที่กับโทรศัพท์ก็สามารถจะ control ได้ทางจากพวงมาลัยได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นชิปช่วยขับ ได้นะคะ คันนี้ทันสมัยและน่าใช้มากค่ะ สภาพใหม่มากนะคะ เบาะหนังนะคะ สวยงาม ทันสมัย มาชมด้านหลังกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเบาะข้างภายในสีดำนะคะ ข้างหลังนี้ก็จะมีระบบแอร์ตรงกลางคอนโซลกลางนี่นะคะ สามารถปรับไปทิศทางในคนที่มีเวลาคนนั่งนะคะ ได้ตามระดับนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีที่ใส่ของได้ตรงนี้ ซึ่งระยะห่างจากตัวคน กว้างขวางค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีเป็นที่กั้นที่วางแก้ว แล้ววางตรงเอ่อวางแก้ววางมือได้ สะดวกดีค่ะสำหรับ REVO คันนี้นะคะ สองจุดสี่ High เกียร์ธรรมดาปี สองพันยี่สิบ ไมล์ที่ สามหมื่นห้าพัน กว่านะคะ ก็คือราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ สามารถฟรีดาวน์ได้จากยอดเต็มได้นะคะ สามารถติดต่อที่นก โตโยต้าชัวร์สาขาอ่อนนุช ศูนย์ แปด ห้า ห้า หนึ่ง หก สอง เจ็ด แปด สอง นะคะ ยินดีให้บริการนะคะสำหรับลูกค้า พอแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันในคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ